มืดจัง เปิดไฟหน่อย อุ้ย เสียงร้องไทเลอร์บอกวะ เฮ้ย มือเปื้อนเลือด นั่นมันเลือดเหรอ เฮ้ย มันไม่ใช่หุ่นแล้ว สวัสดีเพื่อนๆฮะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ game ที่ชื่อว่า Bloody Hallowfest นะฮะ และ part นี้ก็เป็น part ที่สองแล้วนะครับผม เนื้อเรื่องจะเข้มข้นขนาดไหน ยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยฮะ หุ่นหรืออะไร เสียงอะไรจบแจ๊บจบแจ๊บ อ๋อ คู่นี้นี่เอง เธอสองคนควรจะกลับไปที่ที่พักของเธอนะ โอ้เวรแล้ว เราถูกจับได้ ใจเย็น มายารู้แล้ว อะไรนะ คุณบอกเธอเหรอ มายาคือเพื่อนที่ดี เธอไม่พูดอะไรหรอก ฉันจะเก็บเงียบเลย มาเถอะเจฟ เธอกับฉันมีสิ่งที่ค้างคากันอยู่ อู้หูย โอ้ มายา เธอช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม เธออยากให้ฉันช่วยอะไร เจฟกับฉันคิดว่าจะไปหยิบตุ๊กตาตกแต่งฮาโลวีน และจะเอามันไปแขวนที่ตะแลงแกง เธอช่วยจัดการมันหน่อยได้ไหม ฉันคิดว่าได้ แล้วมันถูกเก็บไว้อยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ในห้องเวิร์กช็อป ใกล้กับเขตห่วงห้าม เธอหมายถึงเวิร์กช็อปอันเก่านั่นเหรอ ใช่ พวกเขายังไม่ได้เริ่มสร้างอันใหม่เลย พวกเขาควรจะสร้างมันในช่วงหน้าร้อนนี้ไม่ใช่เหรอ นั่นมันเป็นแผนในตอนแรก แต่คนพวกนั้นไม่สามารถรวบรวมเงินได้เพียงพอ โอ้ ฉันเข้าใจ ฉันได้จัดการไอ้ตุ๊กตานี่ ตอนที่ฉันวางฟักทองเสร็จ ขอบใจนะ แม่ ก็นึกว่าแอบทำอะไรกัน มา เราคงต้องจัดการคนเดียว ให้เพื่อนที่แสนน่ารัก ไปกระหนุงกระหนิงกัน มากล่อง แล้วก็เทียน โอเค น่าจะมีเท่านี้ ไหนดูหน่อยสิ แถวนี้มีอะไร เป็นกระท่อมริมทะเลสาบ ที่บรรยากาศน่าจะดีในช่วงกลางวัน เอาล่ะ ไป เราต้องเอาของพวกนี้ไปวางตรงทางเข้า วิ่งไกลหน่อย แต่เพื่อให้งานเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เราก็เต็มใจ มาดูซิทางเข้าอยู่ตรงไหน ตรงนี้ไม่น่าใช่ อันนี้ลานกิจกรรม Activity ทางเข้า นี่แหละ น่าจะเป็นจุดที่วางของ นี่ไง มีหัวฟักทองหรือเปล่า อ๋อโอเค ที่วางฟักทองไป วางไป ไล่ไป นี่ตกแต่ง มา งานไม่ยาก ง่ายๆ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันต้องหาไฟแช็ก บางทีไทเลอร์ อาจจะมีอันนึง ฉันจะถามเขา มา ดูสิ ไทเลอร์ นายจะต้องมีไฟแช็ก นายอยู่ตรงนี้ ไทเลอร์คุณมีไฟแช็กไหม ผมทิ้งมันไว้กับทอสเข้าไปดูข้างในสิ โอเค ทอส ทอสกำลังสอยอะไรเนี่ย ทอส ทอสคุณมีไฟแช็กไหมฉันต้องการที่จะจุดไฟตรงฟักทอง ผมวางมันไว้บนโต๊ะแต่เมื่อคุณใช้เสร็จแล้วคุณเอากลับมาด้วยนะผมยังจำเป็นต้องใช้มันอยู่แน่นอน มาอันนี้หรือเปล่า ไป ไฟแช็กมาแล้วขยันขันแข็งงานจะได้เสร็จ จุดเข้าไป นี่แหละ ปั๊บ นี่ และอันสุดท้ายเรียบร้อย ได้เวลาที่จะไปเอาตุ๊กตาตกแต่งมาแล้วแต่ก่อนอื่นฉันต้องเอาไฟแช็กของไทเลอร์ไปคืนทอสก่อน มา เอามา อ่ะ นี่นะไฟแช็ก ขอบคุณมากโอเค เออเราต้องไปหาตุ๊กตาตกแต่งฮาโลวีนใน ห้องเวิร์กช็อปนะครับผม แล้วห้องเวิร์กช็อปอยู่ไหนวะ ทางเดียวกับอันนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ที่เราไป แยกซ้ายนี้น่าจะใช่ดูสิใช่ไหม โอเคน่าใช่แหละ นี่ล่ะ มืดจังเปิดไฟหน่อย อุ้ย โอ้ เดี๋ยวก่อน มันใช่ไหมเนี่ย โอเค ได้เวลากลับไปแขวนตุ๊กตาตกแต่งฮาโลวีนที่ตะแลงแกงแล้ว โอเค ไป หัวใจจะวายเดี๋ยวมีอะไรนะเดี๋ยวเฮ้ย ห้องนี้คืออะไรอะ อ๋อห้องเครื่อง โอเค generator มา เอ่อเราต้องไปแขวนตรง น่าจะเป็นลานกิจกรรมนะครับอันนี้วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา เอ้า ไทเลอร์หายไป เอ้าแล้วทอสอ่ะ เอ้าประตูเปิดไม่ได้ อะไรวะ ไทเลอร์กับทอสไม่รู้ทอสอยู่ไหนหรือเปล่า แผ่นบนนี้หรือเปล่าวะ นี่ไง เรียบร้อยฉันคิดว่าไม่มีอะไรต้องทำอีกแล้วฉันจะไปดูพวกเขาที่โรงอาหารหน่อยเผื่อพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ มา ไทเลอร์หายไปแล้ว เปิดสิ เอาล่ะโอเค อยู่นี้กัน เหลือแต่ทอสเหรอ เฮ้ยมายาไปหยิบเบียร์มาแล้วก็มาปาร์ตี้กันเร็ว นี่คุณเรียกว่าปาร์ตี้เหรอแล้วไทเลอร์ไปไหนอะ เขาพูดว่าเขากำลังไปหาคุณที่เวิร์กช็อปแต่ว่าคุณหากันไม่เจอเหรอเดี๋ยวเขากลับมาถ้าเขาไม่เห็นคุณอยู่ที่นั่น เอ้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับแสงไฟ คุณรู้ไหมว่าเครื่องปั่นไฟมันมีน้ำมันหรือเปล่า เอาเงียบอีกมึง เกิดอะไรขึ้น ผมเปิดใช้งานเมื่อตอนบ่าย แต่ลืมดูระดับน้ำมันเชื้อเพลิง เยี่ยมไปเลย อย่างน้อยเราก็มีฟักทอง ใช่ฟักทอง แล้วเราจะทำอะไรล่ะตอนนี้ ต้องมีบางคนไปดูที่เครื่องปั่นไฟนั่น นี่เอาไฟแช็กของไทเลอร์ไป คุณหมายความว่ายังไง เอาไฟแช็กของไทเลอร์ไป คุณไม่คิดจะมากับฉันเหรอ ใคร ผมเหรอ ไม่มีทางอ่ะ ผมจะไม่ไปหาเครื่องปั่นไฟในความมืดหรอกนะ โอ้ ไม่เอาน่า นั่นมันกลิ่นอะไรน่ะ โอ้ ฉันรู้แล้ว ฉันคิดว่าคุณเหม็นตัวเอง คุณควรจะเปลี่ยนกางเกงนะ หรือคุณจะดึงดูดแมลงวันมาที่นี่ นี่ กลัวจนขี้แตกละมั้ง ฮ่าฮ่า ดูผมหัวเราะสิ โอ้โห สุภาพบุรุษจัดเลย นั่งไปได้เด็กขี้แตกอยู่นี่แหละมึง ก็ได้ สุภาพสตรีอย่างเราไปเองก็ได้ โถ ไอ้ทอส กูจำชื่อมึงไว้ ไอ้ ขี้ ไม่รู้จะพูดยังไง อุ๊ย ไทเลอร์ ผมคิดว่าคุณหลงทาง เลยจะไปหาคุณ เกิดอะไรขึ้นกับแสงไฟน่ะ ทอส ลืมตรวจเช็คระดับน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องปั่นไฟน่ะ เป็นธรรมดาของเขาน่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ในโรงอาหาร เขากลัวเกินไปที่จะไปดูเครื่องปั่นไฟในความมืดแบบนี้ น่าสิ้นหวังจริงๆ ผมจะไปกับคุณ ขอบคุณมาก แล้วเจฟกับเบธอยู่ที่ไหนล่ะ ยุ่งอยู่ ยุ่งอยู่เหรอ ฉันคิดว่าพวกเขายังคงตกแต่งอยู่ เกมสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็ทั้งหมด อ๋อเหรอ ผมคิดว่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ มันน่าจะมีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในเวิร์กช็อป ไปเช็คเครื่องปั่นไฟกัน ผมจะไปถึงที่นั่นเร็วๆนี้ ไทเลอร์มีสงสัยเว้ยเฮ้ย <laughs> แต่เป็นใครก็ต้องสงสัยปะวะ นี่เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่เปิดไฟก่อนได้ไหม เอาอ๋อ สวิตช์ไฟไม่มีนี่หว่า ไทเลอร์ อยู่ที่นี่ ไหนไปดูตรงนู้นนี่ เครื่อง gen ไทเลอร์ คุณได้ยินฉันไหม ได้ยิน ว่าไง เครื่องปั่นไฟมันพัง คุณหมายความว่าไง มีบางคนตัดสายเคเบิล คุณแน่ใจเหรอ บางทีหนูอาจจะมากัดมันก็ได้นะ รอยตัดมันเรียบร้อย มันคงไม่ใช่หนู เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาดู เฮ้ย ไทเลอร์ บ้าจริง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เสียงร้องไทเลอร์เปล่าวะ เฮ้ย มือเปื้อนเลือด นั่นมันเลือดเหรอ ไทเลอร์ ฉันหวังว่านี่ไม่ใช่การแกล้งของคุณ ไม่งั้นคุณตายแน่ ฉันกลับไปที่แคมป์ก่อนดีกว่า กูไปแล้ว มึงเล่นตลกอะไรกัน แกล้งกันหรือเปล่า นี่เป็นรายการล้อกันเล่นหรือเปล่า เฮ้ย พวกเขาแขวนหุ่นตกแต่งอีกอันนึงเหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่หุ่นแล้ว ไม่ใช่หุ่นฟางแล้ว ทอด พระเจ้าทอด ใครทำอะไรแบบนี้ ฉันต้องไปหาคนอื่น เบส เบส เบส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 เฮ้ยเดี๋ยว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 ท่อมไหนวะท่อมไหน เบส เบสเปิดประตู เบส ฉันกำลังมาบ้าจริงเบส เดี๋ยว อะไรอ่ะ อุ้ย มายาเกิดอะไรขึ้นฉันกำลังยุ่งอยู่ เราต้องเรียกตำรวจมีบางคนฆาตกรรมทอสและไทเลอร์ก็หายไป เอาล่ะมายาฉันไม่มีเวลาที่จะมาเล่นตลกแล้วนะ ฉันไม่ได้เล่นตลกฉันกำลังบอกเธอว่าทอสตายแล้วบางคนฆ่าเขาแล้วก็แขวนเขาไว้บนตะแลงแกงบ้านั่น ก็ได้มายาไม่ว่าเธอจะพูดอะไรตอนนี้ฉันต้องกลับไปข้างในกลับไปทำสิ่งที่ฉันต้องทำต่อโอ้โหเบสเอ้ย อีอีเบสอีเบสมึง เจฟ คุณโอเคหรือเปล่า เจฟ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย เบส เบส ฉันต้องการบางสิ่งมันตัดโซ่ กูอะไรดีล่ะ กูอะไรดีเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอะไรแวบๆนี่เหรอบ้าจริงทอสฉันขอโทษ ขอยืมก่อนนะทอสนะ ไปแล้ว กูต้องเอาตัวรอดแล้ว ตัด ตัดดิ เปิด ปิด อุ้ย อุ้ย เบส เจฟเลือดนองเลย เบสเราต้องเรียกตำรวจเจฟตายแล้ว ฉันรู้ฉันเสียใจแต่เราจำเป็นต้องบอกใครสักคนหรือเราอาจจะเป็นรายต่อไป เบสตอบหน่อยสิ ก็ได้ฉันขอโทษเธอโทรหาตำรวจได้ไหม โทรศัพท์ โทรศัพท์มันเสียฉันคิดว่ามีบางคนตัดสายโทรศัพท์ แล้วโทรศัพท์ในห้องของเธอล่ะ ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นความคิดที่ดีนะใครก็ตามที่ทำสิ่งนี้มันจะต้องทำลายโทรศัพท์ทั้งหมดพวกเขาไม่ต้องการให้ใครออกไป แล้วเราจะทำยังไงกันดีวะเนี่ยมายา รถใช่รถบ้านั่น แล้วกุญแจอยู่ไหน ฉันไม่รู้ไทเลอร์เก็บมันไว้ที่ไหนสักแห่งมันน่าจะอยู่ในกระท่อม เธอแน่ใจเหรอ ไม่ฉันไม่แน่ใจอะไรเลย โอเคฉันจะไปตรวจดู ฉันจะไปกับเธอฉันไม่อยากจะอยู่ในนี้ ไปไหนอย่าเพิ่งเอ้ย โอ้ยโอ้โห กลางหัวเลย ไอ้สัตว์ละเลวชาติชั่ว ปิดประตู จะไกลต่อมาดิกู ใครควงเหรอใครควงไปทำอะไร ใครควงทำอะไร เฮ้ย ออกมาที่หน้าต่างออกมาที่หน้าต่างเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอันนี้อะไร ฉันต้องการบันไดที่จะเอื้อมถึงหน้าต่าง เดี๋ยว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  กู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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว บันไดอยู่ไหนล่ะ บันไดอยู่ไหนบันได เอ้ยนี่ไงมาบันไดมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะมึงอย่าเพิ่งมา บันไดกูมาแล้ว ขึ้นเลย ไทเลอร์กุญแจไปวางไว้ที่ไหนเนี่ย นี่ปะ ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีจริงๆด้วย เปิดดู ไม่นะ ไม่นะไม่นะ หาก่อนหาก่อน กุญแจกุญแจกุญแจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งตอก มึงอย่าเพิ่งตอก มึงอย่าเพิ่งตอก เปิดประตู ปิดประตู ไม่มี ดูเหมือนว่าเขาไปแล้วเหรอแล้วกุญแจบ้านี่มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย กุญแจไม่ได้อยู่ในกระท่อมคิดสิมายา บางทีฉันอาจจะข้ามทะเลสาบด้วยเรือแคนูได้ฉันคิดว่ามีบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่งบางทีพวกเขาอาจจะช่วยฉันได้ อืมกูจะไปยังไง จริงหรือเปล่า เปิด แม่งไปหรือยังล่ะ กูต้องออกทางไหนแล้วเนี่ย ฮะทางนี้ไม่ได้ ออกหน้าเหรอ มองซ้าย มองขวา กูไปแล้วไปแล้ว กูวิ่งไม่หยุด วิ่งไม่หยุด ไปแล้วกูไปแล้วกู เรือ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  ดูดิ อุ้ย ไทเลอร์ ไทเลอร์คุณยังมีชีวิตอยู่ เอาละครับ ผมขออนุญาตตัดจบ part สองไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดินเรื่องเข้มข้นเลยตอนนี้นะฮะแล้วอยู่ดีเราก็มาเจอไทเลอร์ซะงั้นนะฮะน่าสงสัยจริงๆนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูต่อกัน part หน้าแล้วกันนะครับผม part นี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะฮะเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบเกมแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่อง tmcgs ด้วยแล้วกันนะฮะคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย